ภาพรวมการลงทุนเช้าวันนี้นะคะ ยังดูสดใสและค่ะสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้นะคะ จะส่งท้ายปีอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ปริมาณการซื้อขายจะไม่ค่อยเยอะแต่ดัชนีก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเหมือนจะพยายามขึ้นไปทดสอบ 1,650 จุดอีกรอบหนึ่งช่วงนี้เรามองตลาดยังไงบ้างครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ดีนะครับเพราะว่า ในตลาดหุ้นที่ปิดทำการไปเนี่ยนะครับช่วงเทศกาลคริสต์มาสไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าตลาดหุ้นในฝั่งของยุโรปบางแห่งเนี่ยเปิดมาแล้วก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแม้ว่าเรายังมีความกังวลอยู่บ้างนะครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์โอไมครอนนะที่เจอผู้ติดเชื้อในประเทศมากขึ้นนะครับแต่ว่าการติดเชื้อโดยภาพรวมเนี่ยยังควบคุมได้ดีนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนอาจจะรอดูว่าหลังปีใหม่เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับรวมถึง
ครับ
ตัวของแรงขายนะครับ LTF ที่จะครบกำหนดนะครับสำหรับ7ปีในช่วงต้นปีหน้าด้วยเนี่ยนะครับว่าจะมีแรงขายจากกองทุนในประเทศออกมาบ้างน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง ภาพนั้นเนี่ยมันก็ถูกหักล้างนะจากเซนิเมนต์วันนี้ที่กลับมาสดใสทั่วโลกนะครับแต่ข้อสังเกตก็คือจะเห็นว่าตลาดเอเชียเนี่ย จะบวกได้น้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าดูในไส้ในของเอเชียเราจะเห็นว่าตลาดญี่ปุ่นค่อนข้าง
ครับ
outperform นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมเรื่องของการปรับพอร์ตของนักลงทุนทั่วโลกเลยนะครับที่
อืม
อาจจะเริ่มลดน้ำหนักตัวของ emerging market ลงมาเพื่อรองรับเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทั้งเฟดนะครับแล้วก็ ECB ในปีหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นปัจจัยที่เราต้องตระหนักแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะมีสีสันเป็นตัวไปนะครับกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยคนยังไม่กล้าสู้แบบเต็มที่นะครับเพราะว่ารอดูหลังปีใหม่กันด้วย
อืม
ก็เลยทำให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีสีสันนะครับแต่ว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ดัชนีเนี่ยเกิน 1650 ที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับก็เลยคิดว่ากรอบแนวต้าน 1645 1648 นะครับก็ยังทำงานได้ดีนะฮะส่วนแนวรับเนี่ยประเมินอยู่แถวบริเวณ 1,638 1,635 จุดนะครับคิดว่าก็ดาวไซด์น่าจะจำกัดอยู่ประมาณนั้นนะครับที่น่าสนใจก็คือต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาซื้อตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่า5วันติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็5วันเนี่ยซื้อไป รวมๆประมาณสัก 8,000 ล้านซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับแรงซื้อของต่างชาติที่เข้ามาในช่วงของเดือนธันวาก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ ช่วยรองรับแรงขายจากนักลงทุนกองทุนในประเทศนะครับรวมถึงจำกัดดาวไซด์ให้กับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ได้นะครับกลุ่มเด่นวันนี้คงจะเป็น พลังงานเป็นแบงค์นะครับเพราะว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่ขึ้นนะครับความกังวลเกี่ยวกับโอไมครอนทั่วโลกที่คลายตัวนะครับแล้วเราก็เห็นแรงซื้อของต่างชาติเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยนะครับตรงนี้ก็น่าจะหนุนตัวของกลุ่มแบงค์ให้ ฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือกลุ่มหลักนะครับแล้วก็อาจจะเห็นกลุ่มย่อยๆลงรองลงมาก็จะเป็นกลุ่มพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มยานยนต์นะครับที่น่าจะมีสีสันตาม หุ้นอิเล็กทรอนิกส์หุ้นยานยนต์ในสหรัฐนะครับรวมถึง2กลุ่มนี้เราคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของ EV car ในบ้านเราที่จะมีมาตรการสนับสนุนออกมาในช่วงหลังปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะวางแผนการลงทุนเนี่ยนะคะ ส่งท้ายปีแบบนี้เราจะเลือกช็อปตัวไหนสามารถที่จะช็อปข้ามปีได้บ้างคะ
ครับถ้าเกิดเอาช็อปข้ามปีเนี่ยผมคิดว่าตัวใหญ่อาจจะรอก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการรอดูแรงขายจากตัว
ค่ะ
LTF ที่ครบกำหนดด้วยนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องรอดูเรื่องของสถานการณ์ จำนวนผู้ติดเชื้อหลังปีใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไซส์กลางไซส์เล็กที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ อย่างเช่นตัวของกลุ่มยานยนต์นะครับ Apico High-Tech นะครับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่าง SMT นะครับอย่างเงี้ยผมคิดว่าสามารถที่จะถือข้ามปีได้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคงไม่มีแรงขายจากกองทุนในประเทศนะครับแล้วก็เขามีปัจจัยบวกเฉพาะตัวรออยู่ก็คือเรื่องของมาตรการสนับสนุนตัวของ EV car ของภาครัฐนะครับรวมถึงตัวของInterlink Telecom ด้วยนะครับวันนี้3ตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กทั้งหมดเลยไซส์กลางไซส์เล็กทั้งหมดเลยนะครับ iTel เนี่ยก็จะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวสำหรับเรื่องของการ ขาย Data Center เข้า REIT นะครับซึ่งก็เคยมีคนที่ทำแบบนี้มาแล้วแล้วก็ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ย perform ได้ค่อนข้างดีก็คือตัวของ iNet นะครับที่มีการ ขายสินทรัพย์เข้าตัวของ iNet REIT นะครับตอนนั้นราคาหุ้นก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ก็จะจบกันในช่วงประมาณสักไตรมาส 1 ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเหล่านี้ผมคิดว่าราคาหุ้นมีการพักพอดีนะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกรออยู่ผลประกอบการไตรมาส
ครับ
4 ก็น่าสนใจนะครับก็ลองไปช้อปปิ้งกันดูนะครับให้ไว้3ตัวเป็นทางเลือกครับผม
อืม ครับถ้ามองข้ามไปปีหน้าหยวนต้าตอนนี้ประเมินเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยปีหน้าไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับเป้าเนี่ยเราให้ไว้ 1,722 จุดนะครับก็คาดการณ์ EPS นะครับที่ 92 บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็อิง PE เนี่ยบวก 2 SD ไปแล้วนะครับก็คือประมาณสัก 18 เท่านะครับซึ่งก็ถือว่าให้แบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับ
อืม
1,720 จุดนะครับเลขกลมๆแต่ถ้าเกิดจะไปได้ไกลกว่านั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่า
ครับ
มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวที่ฟื้นได้เร็วนะครับรวมถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งกทมหรือการเลือกตั้งสนามใหญ่ก็ดีถ้าเกิดว่ามีการส่งสัญญาณออกมาเนี่ยนะครับอันนั้นก็อาจจะได้เห็นเรื่องของ election rally เนี่ยเป็นไปได้นะครับอันนี้เรา
ครับ
ค่ะ
ก็เปิดอัพไซด์ไว้นะครับก็แถวประมาณสัก 1,750 ถึง 1,800 ถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไข2อันนั้นขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย
อืม ครับ
1720 เราก็มองว่าค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันนะครับ
อืมแต่เราให้
ค่ะ
PE ต้อง18เท่านี่แปลว่าความเสี่ยงขาลงก็อาจจะเยอะเหมือนกันป่ะฮะ
ใช่ครับคือ18 เท่าเนี่ยคือเราให้แบบเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงของการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ความเสี่ยงขาลงเนี่ยที่จะเปิดเนี่ยนะครับก็คือ ในช่วงของการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเขามีการพักฐานเนี่ย
อืม
เราเนี่ยจะพักฐานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ผมเชื่ออย่างนี้ฮะว่าแม้ว่าเราจะยืนอยู่บน PE สูงนะครับแต่ให้นึกถึงหุ้น turnaround นะครับหุ้น turnaround เนี่ยในช่วงของการฟื้นตัวเนี่ย PE เขาจะสูงในช่วงแรกนะครับก่อนที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนจะตามทันนะครับและถ้าเกิดเรามอง
ครับครับ ครับ
growth ปีหน้าเนี่ย GDP ปี 65 เราดีกว่าปี 64 ซึ่งตรงข้ามกับ Develop Market ผมเลยมองเชื่ออยู่ลึกๆนะจังหวะการพักคือ downside เนี่ยเราก็มีแหละในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าจังหวะการพักเนี่ยเราจะไม่ลงแรงเท่ากับ develop market ที่ขึ้นไปโด่งๆพวกนั้นเขาเล่นกันบน PE แบบเกิน 20 เท่าหมดเลยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ก็คือมุมมองของทางหยวนต้านะครับ